ตั๊กแตน ชลดาขยันทำงานจนขึ้นแท่นลูกทุ่งเศรษฐีนีเมืองไทย เป็นอีกหนึ่งนักร้องลูกทุ่งสุดกตัญญู ตั๊กแตน ชลดา เพราะเจ้าตัวเคยบอกเอาไว้ว่าตั้งใจทำงานอย่างหนักเพื่อที่จะได้สร้างบ้านให้กับคนในครอบครัว ซึ่งเจ้าตัวก็ทยอยสร้างบ้านให้กับทุกคนอย่างที่ได้บอกเอาไว้ ซึ่งบ้านหลังล่าสุดที่เพิ่งจะสร้างเสร็จเป็นบ้านหลังที่ห้า บ้านที่ตั๊กแตนตั้งใจจะสร้างให้กับพ่อ ที่บ้านหนองนกกระเรียน ตำบลหนองหอย อำเภอพระทองคำ จังหวัดนครราชสีมา และได้มีการทำบุญขึ้นบ้านใหม่แบบเรียบง่าย แต่อบอุ่น ท่ามกลางญาติๆที่มาร่วมงาน โดยนักร้องสาวได้โพสต์รูปอีกหนึ่งความสำเร็จของตนเอง ลงใน อินสตาแกรม และก็มีเพื่อนพี่น้อง รวมไปถึงแฟนคลับ เข้ามาคอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดีอย่างมากมาย ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ ดอท อินโฟ ขอบคุณค่ะ